สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าค่ะ วันนี้ จะมาทำ ต้มยำปลาซาบะค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ ข่าตะไคร้นะคะ สมุนไพรบ้านๆของเราค่ะ เราก็จะใส่หอมนะคะ เป็นหอมแขกค่ะ หอมแดงหายากมากที่นี่ รากผักชีค่ะ ซุป ต้มยำก้อนค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ มาใส่ใบมะกรูดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ วิธีต้มปลาจะต้องรอให้น้ำเดือด พอใส่ปลาไปแล้วอย่าไปคนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเหม็นคาวค่ะ เราจะต้องไม่คนให้น้ำเดือดจัดเลยนะคะ แล้วค่อยใส่ปลาลงไปค่ะ เพราะไม่งั้นเขาจะเหม็นคาวมากค่ะ พอน้ำต้มยำเราเดือดพล่านแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาไปเลยค่ะ ปลาซาบะค่ะ สดน้ำร้อนๆค่ะเพื่อนๆ หอมสมุนไพรมาก เราทานสมุนไพรเยอะๆดีค่ะ จะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย อาหารไทยนี่ช่วยได้เยอะค่ะ มากๆ เราก็จะเอาหัวปลาเขาลงไปด้วยเลยค่ะ เขามีไข่ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ เราจะยังไม่คนเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ปลาสุกก่อนนะคะ ไปเรามาปรุงรสกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ รสชาติเขาก็พอดีเลย เติมมะนาวไปนิดนึงค่ะ น้ำปลาหน่อยค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดเพิ่ม ผักชี ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ ต้มยำปลาซาบะของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ